เดี๋ยวจะพาชมสถานการณ์น้ำ ในโครงการพระราชดำริหนองลาดนะครับ ตรงนี้จะให้สังเกตก่อนว่าตรงนี้คือทางเข้าโครงการนะครับ มีสะพานสีขาวกั้นคลองนี้นะฮะข้ามคลองนี้แต่ว่าเขาเอาดินมาอัดและ นี่ดูนะฮะ ดินมาอัดคือน้ำมันก็จะลอดจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ไม่ได้แล้วทางนู้นก็จะแน่นละผมไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็น เรื่องยังไงกันหรือเปล่าเพราะว่าเขากั้นนี่คือมันหมายความว่าน้ำฝั่งนี้จะไม่เพิ่ม แล้วนะฮะ ก็ลองมาดูกันนะฮะ เพราะฝั่งเนี้ยถูกอัดแน่นไปแล้วเนี่ยฝั่งนู้นมันก็จะล้นแล้วฮะ แล้วชาวบ้านฝั่งนู้นจะว่ายังไงหรือเปล่าไม่รู้นะฝั่งนี้ไงฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย ฝั่งเนี้ย ถ้าน้ำจากท้องทุ่งเนี่ยท่วมมาเยอะเยอะไหลลงคลองนี่นะฮะ หรือว่าน้ำมาจากทางไหนคลองนี้ก็จะแน่นถนนนี้ แน่นถนนนี้นะ เพราะว่ามันจะไปทางนี้ไม่ได้ทางนี้ถูกเอาดินอัดทับแล้วนะครับ อันนี้ก็ เขาคงตัดสินใจกันมาแล้วนะเอางี้อันนี้คือทางเข้าโครงการพระราชดำริ หนองลาดครับ ก็มีการเอาดินมาวางกั้น นี่ก็ยังอยู่ใน เขตที่เลยวัดพิกุลทองมาไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ ดูที่ว่าจะไปได้แค่ไหนนะ ก็ท้องทุ่งทางฝั่งใกล้กับวัดพิกุลนั่นก็โอ้โหแบบล้นมากทางนี้ยังน้อยอยู่นะทางนี้ยังน้อยอยู่ หรือว่าเขาเห็นว่าทางนี้ยังน้อยอยู่เขาก็เลยกั้น ทางนั้นเลยให้มาลงทางนี้เยอะ ทางนี้โคลนเละเลยนะครับ ดูแล้วจะไปได้ไม่ไกลครับมันเละมากเลยดูแล้วอ่ะ นี่เขากั้นไว้เนี่ยนี่คือเขากั้นหมดเลยเนี่ย คือกั้นไม่ให้ไป ไม่รู้ว่ากั้นทางไหนไปทางไหนนะ <laughs> น้ำมันมาทุกทิศทุกทางเลยนะ กั้นไม่ให้จากทางฝั่งนี้ ข้ามไปฝั่งนี้หรืออาจกั้นไม่ให้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะโอ้งงไปหมดแล้วครับ ดูน้ำสูงมากเลยครับ ถ้ามองในรูปแบบนี้ก็คือ เขาอย่างนี้ฮะ เขากั้นฝั่งนี้ไม่ให้ข้ามมาฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ยังน้อยอยู่ อย่างเงี้ยคือกั้นน้ำนี่ถ้าแบบนี้คือกั้นไม่ให้น้ำอันเนี้ยข้ามมาฝั่งนี้นะฮะแต่ที่สะพานเมื่อกี้นี้ มันก็มองได้หลายแบบนะ แต่ถ้าแบบเนี้ยกั้นฝั่งนี้คือชัดเจนว่าไม่ให้น้ำฝั่งนี้ข้ามถนนมานี่นะมันจะต้องข้ามถนนเข้าโครงการมานี่ใช่ไหมแต่ตรงสะพานอะ ถ้าน้ำมาไหลจากตรงนี้คือทิศเหนือใช่ไหมไหลจากเหนือลงมาใต้ มันก็จะเป็นการกั้นน้ำคลองฝั่งนี้ฝั่งเหนือไม่ให้มาใต้ได้ มันมองได้หลายแบบ อันนี้ ผมให้ดูประมาณนี้แต่คงเข้าไปไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า มันเละ รถก็จะเปื้อนเลยครับ นี่นะให้ดูแค่นี้พอดีกว่านะคงไม่เข้ามาในโครงการแล้วเพราะโครงการนี้ก็เคยท่วมมาปีก่อน นี่ครับให้ดูตรงนี้นะครับ นี่คือโครงทางเข้าโครงการพระราชดำริหนองลาดเดี๋ยว เอารถออกดีกว่าครับไม่ไหวเละ เข้าไปก็เจอความเละเทะแน่ นะฮะดูนะฮะ เละไปหมดครับทางเละมาก ฝั่งนี้น้ำยังน้อยอยู่ งานอย่างนี้ต้องแบ็คโฮเท่านั้นครับแรงคนไม่ไหว แต่ในสมัยโบราณนะเขามีฤดูน้ำหลากใช่ไหมแกแบบมีพายุมามีฝนฟ้ามาเนี่ยสมัยก่อนไม่มีเครื่องจักรไม่มีแบ็คโฮไม่มีไฟฟ้า มีแต่แรงคนนะครับ เขื่อนก็ไม่มีครับ สมัยโบราณนะถ้าครอบ ฤดูน้ำหลากมานะครับน้ำท่วมกันมโหฬารครับ ย้อนไปสัก200-300 ปีครับยุคชาวบ้านบางระจันนะเขามีฤดูน้ำหลาก อันนี้ก็กั้นไว้ เดี๋ยวเรามาดูตรงสะพานนี่ทีการกั้นตรงสะพานว่าเขากั้นจากไหนไปไหน ว่าเราต้องดูน้ำมันไหลจากไหนไปไหน นะฮะนี่คือกั้นตรงสะพาน เดี๋ยวเราจะมองเข้าไปนี้อันนี้คือทางเข้าโครงการพระราชดำริหนองลาดใช่ไหม อันนี้คือฝั่งคันดินตัวเนี้ยอันนี้คือชัดเจนว่าเขากั้นไว้ให้น้ำฝั่งเนี้ย มาท่วมฝั่งนี้นะฮะ แต่ น้ำอ่ะ มันไหลจะสูงลงต่ำ โดยธรรมชาติและตรงนี้คือทิศเหนือนะครับมันก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาจากภาคเหนือใช่ไหม อันนี้คือน้ำคลองมันก็คงแบบเดียวกันใช่ไหมว่าทางเหนือเหมือนว่ามันสูงกว่า ฉะนั้นน้ำถ้ามันจะไหลมันต้องไหลจากทางนี้ ไปทางนี้ใช่ไหม ฉะนั้นอันนี้คือเขาก็กั้นคลอง อันนี้คือการกั้นคลองมันก็ ถามว่ากั้นจากไหนไปไหน ถ้าเป็นตรงนู้นเขาก็กั้นไม่ให้น้ำจากฝั่งนี้ คือฝั่งขวามือนี่ข้ามมาซ้าย แต่อันเนี้ย ถ้าน้ำมาไหลจากเหนืออันนี้คือไปทางใต้อาจจะกั้นไม่ให้น้ำจาก ตรงนู้นอ่ะ ไหลไปทางนู้นก็ได้ นะแต่ว่าตรงนี้น้ำมันอั้นอยู่แล้วคงไม่ใช่กั้นจาก ทางนี้มาทางนี้หรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าโครงการพระราชดำริครับนาฝั่งนี้ยังน้ำไม่เยอะนะ โอเคผมปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อน